ดีจ้า วันนี้มาเบิ่งงัวเพิ่นเนาะจ้า อยู่ทางอันบ้านคูแคนเนาะจ้า อำเภอบรบือจ้า งัวเพิ่นมีแต่ตัวงามอ้วนๆ พีๆ จ้า กินเฟืองดีดีตัว ก็ให้กินเฟืองได้ละเนาะ หญ้าก็บ่ได้ให้ พุ้นม่วนหนึ่งนอนอยู่พุ้นจ้า ม่วนสีแดงนอนอยู่ มีแต่ตัวงาม ทางนี้ก็สิเป็นฟาร์มเนาะจ้ะ ตรงข้ามนั้นเป็นฟาร์มสดใสฟาร์ม ชื่อฟาร์มสดใสฟาร์ม เพิ่นส่งงัวออกไปขายอยู่ทางกาญจนบุรีพุ้นเนาะจ้ะ อันนี้เลือดร้อยหรือเลือดบ่ร้อยหรือเอฟใดเนาะนี่เนาะ ตีเบอร์พร้อมเด้อจ้ะนี่ หัวหลุน นี่เป็นหยังล่ะนะ อยู่ท้อง นี่ งัวเพิ่นมีหกโตบ่อยู่นี่ หกโต โอ้ย เบิ่งหม่องนอนเพิ่น นอนก็นอนแคบนอนอันนี้คัก เบิ่งเนี่ยล่ะ ยังไงจึงเข้าไปนอนอยู่ในหลืบปานนั้น โอ้ยเนาะ นอนก็นอนอยู่ในหลืบพุ้น ตัวงามเด้อจ้ะ ฝากเบิ่งเด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์แหน่ มาเบิ่ง มาเล่นนำเพิ่นก็เลยมาเบิ่งงัวเพิ่นเนาะจ้ะ แวะมาเบิ่งงัว ซุมื้อนี้ราคางัวก็ถูกถูกจ้ะ เลี้ยงปานใดซ้ำปานใดก็บ่ได้ราคาหลายดอกจ้า ซื้อคักละงัวช่วงนี้